โอ้เอาไม้เอา
สวัสดีครับกับทีมงานต่อตั้มส่งน้ำนะครับโอ้ เสี่ยตั้ม ได้งานเลยกบสระเหรอ โอ้ได้งานดีเลยครับ งานสบาย กบสระ เนี่ยเท่าเท่าเก โอ้ ไงครับ เป็นไงครับ <laughs> โอ้ โอ้
คือว่าเลย
มี
หาปลาไหลหาปลาไหล
อ๋องานแบบ ไม่มีงานก็เลยหาปลาไหล โอ้
หาปลาไหลขายดีกว่า
อ๋อเนี่ยเอาขี้ตมออกบ่
เนี่ยโอ้มาหาปลาไหลเนี่ย
ไง
เออ
มีวะตัว
ปกติมันต้องอยู่ลึกกว่านี้นะเราไปชูคนอ่ะ
เออเดี๋ยวกูชูได้ยี่สิบสองตัว
นั่นแหละ
กำลังกำลังตวงอ่ะ
ไอ้เจาะไปลึกเลยนะมัน มันไม่ได้อยู่ในโคลนนะมันอยู่ในดินสีแดง
มันร้อนไงอยู่ตื้นๆอ่ะ ไม่มีหรอกมั้งวันนี้มันแห้งหมดแล้ว
มีเนาะ
โอ้เสียงครับ
บ้านเราหากินหนักด้วยไงพอแทงต้องแทงทั้งใส่
ศูนย์พันหมดแล้วเหรอ ฮะ <laughs> ผมสะ เอาดินจากไหนเนี่ยพี่ ตรงไหน
ตรงมุมอ่ะ
ตรงมุมเนี้ย
เออสามแยก
โอ้วิ่งแป๊บเดียวเอง
ฮะ
ใกล้ๆเอง
เมื่อวานเองไม่มาเขาได้สี่ สี่สิบกว่าเที่ยว ถ้าน้อย
โอ้ผมมามันก็ลดไปอีกแล้วเนาะให้เขาได้เที่ยวเยอะกันแล้วเนาะ
ไม่ขนาดดึงรถนั้นมานะมาช่วยนะ
รถแล้วมาโคจอดรอไหม
ไม่
โอ
สั่งไปไม่หยุด้เลย
ไปจนเครื่องร้อนอ่ะ
<laughs>
ต้องหยุดเลย
เนี่ยโต
ถ้าผมมาตายเลยแมคโคร
ไม่ได้มาก็มาแค่สี่คันนี้มันไม่ต้องดึงรถนั้นมา
เสร็จแล้วได้ได้ยินเสียงแล้ว เหลือแค่ใส่เท้าข้างหลังก็เสร็จแล้ว เดินระบบเสร็จหมดแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย
นี่ไงไอ้เหล็กนั่นไงเหล็ก
ไหน
เหล็ก เหล็กไอ้
อ๋อฝาครอบปะไหนเลยไฮดรอลิก
เหล็กให้เหล็ก ไม่ใช่เนี่ยเหล็กบนอาร์มอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
กระนั่นนะ
สัน ไป
อันนั้นตัวสายเราลิงโดนในตรงที่นู่นใช่ไหม
ไม่อันนั้นมันต่างหาก ไม่แต่ไอ้แกรกเนี่ย
เวลามันอันนี้เนาะ
เออ ไอ้ไปเคาะด้วยเวลารถจอดอ่ะไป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 
อ๋อเออนี่สั่น
เออ
ไม่ได้ดัง
อะไรพี่คิดว่าปั๊มอะไรกันเออแต่พออันนี้ไปอ๋อ
เออ เพจเพจ เนี่ยเพจมันเสื่อม แน่จริงๆเหมือนไอ้ส้มลายแต่อันนี้มันมันไม่หนักเท่านั้นอันนั้นมันอืดเลยอะ
ถ้าเพจเสื่อมอ่ะมันกำลังมันตกแล้ว
ไม่มันมันมันไม่ใช่เพจอันนั้นนะมันเป็น
เพจปั๊ม
เพจอะไรมันจะสั่นอาร์มแต่มันก็ไม่เป็นไรไอ้ส้มลายโคตรดังอะ
เอาไปบอกว่าไอ้ไม่มีหรอก
กลบเลย อ๋อต้นไม้ออกก่อนบอกหรือว่ากลบไปเลย
นั่นนะทำไมออก มาเอาโตนั่นหน่อย ฝากโต มา
ประมาณอู้ สองร้อยรถนี่ นี่อยู่ไหม
ไม่ถึงหรอก
ยี่ ถึง
เมื่อวานแต่น้อยเติมมากันห้าร้อย
ประหยัดเนาะ
เที่ยวเที่ยวละร้อย
ถ้าผมวิ่งผมเติมร้อยเดียวอะ
เที่ยวละร้อยแล้ว
เออ
แล้วตอนร้อยได้สี่พัน
โอ้ แมคโครได้แล้วได้ทั้งหมดกี่เที่ยว
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยกินหมูเลยดิเท่าแก่เลย ยี่แต่แมคโครไม่ได้จอดดิ
โอ้ไม่เกือบตายห่า
<laughs> น้ำมันเท่าไหร่แมคโครสามพันหรอ
เมื่อวานสองพันห้า
โอ้ เนาะเนาะ อู้ อะไรวะ หมดบ่ ต้นเอาต้นไม้ออกรอบฝั่งโอ้กว่าจะเสร็จครับต้นไม้เยอะมากเลย เนี่ยฝั่งเนี่ยเยอะต้นใหญ่ด้วย อันนี้เอาออกหมดเลยวะ
ไม่เอาเอากลบฝั่งมามาถมสระฝั่งนี้ อันนี้เอาไว้
อ๋ออันนี้เอาไว้เอาไว้อ๋อในทางแล้วเนาะ
ไม่เหมือนเขา เสียดายต้นไม้เขาจะเอาเป็นฝั่งอ่ะเป็นขอบกัน
อืม
น้ำไหล ลง
เหมือนไว้เป็น ที่พักที่อะไรเงี้ย
กั้นน้ำเหรอ เนี่ยเป็นบ่อ
ฝั่งนี้เอาหมดเลยเนาะ
เอาหมดมาไม่ได้นิดเดียวเลยดินเนี่ย
เล็กๆเองเนาะครูเขา มันก็นิดเดียว ต้นไม้ ต้นเล็กครับไม่ใหญ่ โอ้
ดีแล้วไม่ต้องเราก็ทำ
ถือว่า เยอะอยู่นะตรงนี้สำหรับ รถดำเทดินนี่เพราะว่ามันมันลึกอยู่นะครับนี่ สองผมว่าประมาณนี่แหละสองร้อยเที่ยวนี่แหละ ถ้าเกิดเทดันเทดันนะ ให้มันแน่นนะแต่ถ้าเกิด ลงมาเทข้างล่างไม่รู้จะลงอะไรน่าจะลงไม่ได้ น่าจะเทดันมาเรื่อยๆให้มันแน่น ก็ประมาณสองร้อยอยู่ไหมเนี่ย น่าจะประมาณสองไม่ถึงสองร้อยหรอก แล้วแล้ววันนี้จะวิ่งกี่คันเนี่ย
ฮะ
วิ่งกี่คัน
วิ่ง เองมาวิ่งไหมล่ะ ไม่วิ่งวิ่งแค่สองคันเลยตอน
โอ้ไกลๆเอง
ที่ว่าฝั่งใหญ่ทำลงมาไม่รู้อ่ะโอเค
นั่นแหละ
ผมได้นิดเดียวแล้วเนี่ยลงได้อยู่สามสี่สี่สิบรถ ต้องดูก่อนว่ามันได้แค่ไหนนะ
ถ้าใส่ดิน เข้าเยอะอ่ะก็ ประมาณ
ไม่ใส่ธรรมดาใส่ธรรมดาเลย ทำได้ของ
โอ้ยอากาศร้อนมากเลย
ว่ามาแค่หลายวันแค่นี้เอง
เออ
แค่หลายวันแค่นี้อะไรก็ อะไรก็
ถ้าถมถมแล้วดันมามันก็เยอะมากเลยนะเพราะว่ามันจะแน่น
ใช่ อ๋อผมว่าดันอยู่แล้วก็ไถ
เออ
ก็ไถเองแล้ว
เนี่ยถมจากทางนี้นะมั้งเนาะ ถมมานี่ เยอะมากเลย ปั่นโซ่ครับ
ก็ไหลมันเล็กเอง ไหลมันเล็ก ไหลแค่นี้ ใช่ว่า
งานดีเงินดี ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ดินมันแข็งด้วย อันนี้เขาว่าไม่ได้เอาออกหรอ
จริงเหรอ
เขาว่าเสียดายต้นไม้หรือเปล่า
จริงเหรอวะ
เอาแค่ตรงนี้อ่ะ รอบเนี่ย โอ้เจอดินแข็งนะครับ
ไหนนะ
ไหน
เลงอ่ะ
ต้นนี้มั้งนี่ต้นใหญ่เลยนี่
นี่ก็เนี่ยไม่ค่อยไว้หรอก
อืม
นี่ของไอ้เนี่ยเขา เลงต้นนี้
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบาย
ไอ้ต้นเนี่ยไว้เนี่ย